สวัสดีครับวันนี้ก็จะมีข่าวด่วนมาให้แจ้งนะครับสำหรับเรื่องประเด็นข่าวล่าสุดนะครับสำหรับประเด็นที่เกี่ยวกับกองสลากพลัสนะครับ ล่าสุดนะครับ DES ยื่นเรื่อง ขอศาลคุ้มครองชั่วคราวขอปิด กองสลากพลัสไม่ให้ขายฉลากนะครับ กระทรวงดิจิทัลหรือ DES นะครับยื่นเรื่องต่อศาลขอคุ้มครองชั่วคราวเพื่อปิดกั้นแพลตฟอร์ม กองสลากพลัสไม่ให้ดำเนินการขายฉลากได้ จนกว่าศาลจะมีคำตัดสินให้ปิดกั้นการเป็นถาวรนะครับ ด้านนายนะครับ เวชวงศ์พวงทรัพย์นะครับรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเกษตร เพื่อเศรษฐกิจและสังคมโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ DES นั่นเองนะครับเปิดเผยหลังการประชุมเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะครับร่วมกับผู้แทนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงการรวบรวมพยานหลักฐานในการปิดกั้นแพลตฟอร์ม ขายสลากออนไลน์ผิดกฎหมายกรณีกองสลากพลัส โดยมีการรวบรวมพยานหลักฐานและถ้อยคำประกอบคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวเพื่อปิดกั้นแพลตฟอร์มกองสลากพลัสนะครับ ไม่ให้ดำเนินการขายสลากได้จนกว่า ศาลจะมีคำตัดสินให้ปิดกั้นการเป็นการถาวรนะครับ ซึ่งตั้งแต่ มิถุนาคม 2565 ที่ผ่านมา กระทรวงดิจิทัลนะครับได้ยื่นคำร้องต่อศาลในการขอปิดกั้นแพลตฟอร์มกองสลากพลัสและแพลตฟอร์มอื่นที่เข้าข่ายจำหน่ายสลากอย่างผิดกฎหมายตามที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้แจ้งความดำเนินคดีต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวน 15 แพลตฟอร์ม ซึ่งนะครับศาลมีคำสั่งปิดกั้นแล้ว 12 แพลตฟอร์มส่วนที่เหลืออีก 3 แพลตฟอร์มอยู่ระหว่างดำเนินการในชั้นศาลนะครับ ก็ เป็น ข่าวที่ออกมาล่าสุดบางคนมีข้อกังวลว่างวดที่กำลังจะมี สลากออกมา ที่บางคนได้ซื้อไปแล้วนะครับ มีคำถามว่าแล้วจะไปขึ้นเงินรางวัลที่ไหนถ้าถูกรางวัลกับกองสลากพลัสนะครับซึ่งที่ล่าสุดที่ผ่านมาซึ่งกองสลากพลัสจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ ถ้าจำไม่ผิดก็26 27 28นะครับที่ผ่านมานะครับ ก็คือหากใครซื้อไปแล้วนะครับก็ แต่ว่ามีแหล่งข่าวยืนยันมานะครับที่ซื้อไปแล้ว แต่ก็อาจจะเป็นการ แบบว่า ยังไม่มีข้อสรุปตามมานะครับตรงนี้ แต่ว่าล่าสุดที่ตามที่ผมไปเช็คมานะครับงวดนี้ก็ยัง ได้ปิดการขายไปแล้วนะครับสำหรับกองสลากพลัสโดยที่มีคำสั่งนะครับมานะครับ ซึ่งทางกระทรวงดิจิทัลได้ยื่นเรื่องขอศาลปิดกั้นแพลตฟอร์มกองสลากพลัสนะครับและขณะนี้อยู่ระหว่างการไต่สวนของศาลอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับข้อมูลต่อไปเดี๋ยวเราจะนำมาเสนอแล้วก็อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันต่อเนื่องนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ